สวัสดีค่ะ ครอบครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ มาดูเมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ยายซื้อกุ้งมาค่ะ ยายจะทำเมนูกุ้งคั่วพริกเกลือค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมสับ พริกขี้หนูค่ะ ซอย มีต้นหอมผักชีนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันนะคะ ยายเปิดเตาแล้วนะคะ ตั้งกระทะพอร้อนนะคะ ยายจะใส่น้ำมันนะคะ ยายจะทอดกุ้งค่ะ น้ำมันเราร้อนแล้วนะคะ ยายใส่กุ้งค่ะ ยายจะทอดทีเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ พักน้ำมันก่อนนะคะ เปิดเตาใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ ยายจะผัดกระเทียมก่อนนะคะ ผัดกระเทียมให้หอม หอมแล้วนะคะ ยายใส่พริกนะคะ ยายใส่พริกไม่เยอะนะคะ กลัวเผ็ดค่ะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผัดให้เข้ากัน รสนะคะ เกลือค่ะ ชูรสนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เข้ากันดีแล้วนะคะ โรยด้วยต้นหอมค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ อืม เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ ตักใส่จานเลยค่ะ กับข้าวยายก็เสร็จแล้วนะคะ กุ้งผัดพริกเกลือค่ะ ทำกินง่ายๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ